จีนปลูกทุเรียนครั้งแรกสำเร็จแล้วนะคะที่เกาะไหหลำค่ะเตรียมเก็บเกี่ยวในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะกว่า 2 ล้านตันเลยทีเดียวละค่ะหลังรอคอยมานานถึง 4 ปีด้วยกันนะคะเช้านี้ค่ะสื่อ South China Morning Post รายงานนะคะว่าไหหลำเองไม่ได้มีดีแต่การท่องเที่ยวที่คนไทยไปช้อปปิ้งรู้จักกันดีนะคะแล้วก็ใต้น้ำเนี่ยยังมีความสำคัญทางด้านการทหารก็คือเป็นถ้ำของพญามังกรหรือว่าเรือดำน้ำนั่นเองค่ะส่วนล่าสุดนะคะบนพื้นที่ของเกาะแห่งนี้ค่ะก็มีสวนทุเรียนแล้วนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะสู้ของไทยที่นำเข้าจีนอันดับหนึ่งได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะแต่ว่าจีนเองเนี่ยก็มีพัฒนาการแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกเพาะพันธุ์หรือว่ามีการปลูกด้วยวิธีวิทยาศาสตร์เนี่ยซึ่งก็ไม่แน่นะคะว่าจะสามารถทำให้รสชาติทุเรียนจีนที่ไหหลำเนี่ยมีความใกล้เคียงได้กับทุเรียนไทยที่มีรสชาติแบบดั้งเดิมที่เป็นที่นิยมได้สำเร็จหรือไม่อย่างไรอันนี้เราก็ยังคงต้องติดตามละค่ะทุเรียนไหหลำนะคะพร้อมเก็บเกี่ยวครั้งแรกแล้วล่ะค่ะสำหรับราชาแห่งผลไม้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีน้ำหนักมากกว่า 2.45 ล้านกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะบนพื้นที่ 230.6 เอเคอร์บนเกาะไหหลำนี่เองนะคะก็เดือนมิถุนายนนี้ล่ะค่ะทุเรียนเองก็พร้อมที่จะให้เก็บไปรับประทานแล้วนะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่สำเร็จนะคะเพราะว่าต้นเนี่ยกว่าจะโตออกลูกได้ก็ต้องรอถึง 4 ปีด้วยกันค่ะมาดูทัศนะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรบ้างนะคะเขาก็บอกว่าจีนเองเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์นะคะให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นสภาพดินของเกาะไหหลำนะคะก็คาดว่าทุเรียนเนี่ยจะมีระดับน้ำตาลแล้วก็วงจรการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นเพื่อให้ปรับเข้ากับความต้องการของตลาดจีนได้นะคะถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะนำเข้าทุเรียนจากไทยเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่ก็มีราคาแพงมากเพราะค่าขนส่งนั่นเองค่ะการที่ปลูกได้เองที่ไหหลำเนี่ยนะคะก็ทำให้ตัดต้นทุนค่าขนส่งไปทำให้ราคาถูกกว่าแต่ก็จะมีจุดด้อยตรงที่ว่ารสชาติของทุเรียนที่ไหหลำจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรเนี่ยเขาก็บอกว่ารสชาติของผลไม้เมืองร้อนเนี่ยลอกเลียนแบบได้ยากนะคะถือว่าได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สำคัญทีเดียวค่ะบนเกาะซันย่าหรือว่าไหหลำที่คนไทยรู้จักกันดีเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นสวนทุเรียนหรือว่าเรียกได้ว่านิคมอุตสาหกรรมทุเรียนเลยนะคะบนพื้นที่ 3,333 เฮกตาร์ภายใน 3-5 ปีข้างหน้านี้แล้วล่ะค่ะซึ่งก็คาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าผลผลิตทุเรียนได้มากถึง 5,000 ล้านหยวนหรือว่า 727 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2571 ละค่ะก็เรียกได้ว่าเวลานี้นะคะทุเรียนไทยก็คงต้องทำการบ้านกันหนักขึ้นนะคะสำหรับส่วนแบ่งในตลาดจุดนี้ล่ะค่ะชาวจีนเองก็นิยมทุเรียนนะคะถึงแม้ว่าจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะแต่ว่านิยมทุเรียนของไทยมากที่สุดนะคะรองลงมาก็จากมาเลเซียเวียดนามค่ะ ต้องรอดูนะคะว่าทุเรียนของจีนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในกลุ่มนักกินทุเรียนของจีนหรือเปล่านะคะด้วยรสชาติก็ยังแตกต่างจากของไทย แล้วก็รสชาติของทุเรียนจีนเนี่ยจะสามารถส่งออกได้หรือไม่นะคะ ต่างชาติเนี่ยจะชอบรสชาติของทุเรียนจีนอย่างไร อันนี้ก็ยังคงต้องติดตามแล้วค่ะ เราเองก็อยากชิมทุเรียนจีนเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไรล่ะค่ะ